อ๋อสบายดีพี่น้อง ป่องปายเบิร์ดสุขผู้ทุกคนเด้อ มื้อนี้ เกียมอุปกรณ์หาปลาพี่น้องแต่ว่าสุดนี่บ่ตอบโจทย์ปานใด
อ๋อสุดเอาอยู่น้อง
ไปไสมื้อนี้
ไปสวนกล้วยหอมคาเวนดิส
โอ้มื้อนี้ถือว่าอุปกรณ์
อยู่อันบ้านโพนสวรรค์เด้อเมืองนาสายทองไปนครหลวงเวียงจันทน์
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิเบ็ดพี่น้องอุปกรณ์เต็มท้ายรถของเฮา
เกียมพร้อมหมดละ
ไป
มีแต่เครื่องเสียงก็มี
ไปเดินทางมา
Let's go ไปเลยเนาะ โอ้คนไปหาปลาไม่มีแต่ผู้หล่อๆสุดไปหาปลาบ่แม่นน่ะได้นี่ไปหาบ่ได้ไปกินเลย
หาปลาได้ไหมเด้อ
ไปหา
โอ้
เอ้ามาทางนี้เห็นรถติดซ้ำ
หาหนองปลา
รอพูด
หาหนองปลาอยู่สวนกล้วยหยัง
สวนกล้วยหอมคาเวนดิส
เอา
ฟังแต่ชื่อมันก็แบบ ไฮโซเลยนะเนาะ
ไปไปไปฝ่าไปจะเห็นหน้าหนองปลาแห้งแล้ว
อุปกรณ์เขาเต็มกระบะรถเลยพี่น้อง
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
โอ้ข้าวคนข้าวเหนียวนะ บ่เฮ็ดอะไรข้าวเหนียวตามหมู่นี่ติ
แม่นบ่ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็มี
โอ้ยไปตอนนั้นข้าวเหนียวมันก็กินอยู่ดอกของมันหิวเนาะ
นี่ก็หิวกันนะน้อง
มันหิวแต่มีหยังถิ่มลงก็กิน
ข้าวเหนียวก็มีอยู่
มักผู้ใดเดือกเอาเด้อพี่น้องเด้อ
สนามก็โสดเด้อ
โยโยโย
คนขับรถ
โยโย
โสดเมียบ่อยู่
เมียบ่อยู่โสด
ผู้นี้นี่พี่น้องเขาก็สิสงสัยแบบเห็นทุกคลิปสิว่ะ
แม่นบ่
โอ้
มีหุ้นส่วนกับสองบ่ได้แบบใด
สงสัยจะได้ผู้บริหารสอง
ขออันนั้นแหนะ
โปรดิวเซอร์บ่หรือว่าแนวไหนเขาก็สงสัย
สปอนเซอร์อัน น้ำมันอันนั้นนะ
น้ำมัน
น้ำมันพวกผม
เออสปอนเซอร์ต้องเข้าได้เด้อผู้นี้เด้อ เบิ่งคือแหน่พี่น้องผู้ใดขายยาปลูกผมก็มาสนับสนุนเพิ่นแหน่
ฝากผมมันเกิดได้
โฆษณาให้ฟรีอีกบ่เอา บ่เอาคานโต มีแหเนาะแหอยู่เฮือน ฉันมีแหแล้วลวงสองลวงเรียบร้อย
มีแฮคักแล้วนะ
ไม่ใช่
อ่ะสบบรรยากาศการเดินทางซะบัดนี้
คันเราไปเปลี่ยนแหวนกับ
พวมเลิกเวียกพี่น้อง
อิหยังล่ะ
พวมเลิกเวียกก็ได้
ไปหาปลาต่อเลย
ไปหาปลาล่าลูกล่าเมียบ่ได้เด้บรรดาทานเพิ่น
โอ้ยบ่ได้นะ
มีแต่ข่อยโสดผู้เดียวเด้อ
อืม
มือกลองโสดผู้เดียว เจ้าของซ่องบ่แม่นมือกลอง
มือกล่องกับมือกลอง
บ่บ่บ่ เริ่มตำแหน่งตัวเองอยู่แล้ว
เจ้าของสองดีๆเป็นมือกลอง
แหคดีที่ว่าเฮ้ย ข้างหลังคือเผากันนะมัน
อ้าวคลิปอัน บัก
เอาไว้อยู่ไสนี่
เนี่ย
คลิปตัวใด
หืม
เอาสิ เอาสิอันเว้า
โอ้ไว้ได้คิดตัวนั้นลอยไปเลย
เอาลงเลยดิ ลอยป้ายนะ ส่องน้องไม้ไปแสดงพี่น้องเลย เอาไปยังกันอีกแล้ว
มันก็เว้าเป็นซะนั่น
<laughs> พี่น้อง
สบาย
มันฮู้เว้าปานนั้น
เอา
อารมณ์ดีดิ
อารมณ์ดี
ไก่สิฮอดแล้วพี่น้องยังอีกประมาณ
ไปแล้วไปแล้ว5 กิโลฮะ
5 กิโล
จะมาเห็นเทือนนี่นะตั้งใจเทือน
เอา
จังได๋เขาก็เฮ็ดทางยาง
เข้ามาแล้วพี่น้อง
มาหอบไม้เข้ามามีการเปลี่ยนแปลงอย่างเดิมเปลี่ยนใจมันจะ
เส้นทางถือว่า หนักหน่วง สาหัสหลายเติบ
นี่มันจึงลองฟอร์ดอ่ะฟอร์ดรัก
ฟอร์ดแรก ทดสอบ
แบบในโฆษณาวะนี่วะ
ซอฟฟอร์ด
แล่นแบบ
ดุดันบ่เกรงใจไผพี่น้องเอ้ย
โอ้ไลฟ์สด
ฟลอร์ดแรนเจอร์
ไปทางนั้นมันสมูทโพดยานทุกเจ้า
แล่นแบบในโฆษณาเลยเว้ย
เห็นแบบในโฆษณา
โฆษณาฟอร์ด ไหนจางนะจาง2 นิ้วเลยซองให้ยังก่อน
สองสีพันดอน
สิพันดอน
เบิ่งขึ้นเด้อฟอร์ดเด้อ พวกเขาโฆษณากับเขาได้
นี่
ทดสอบระบบ สองหลางให้ปานนี้ เอาเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดเอาเหยียบเหยียบ
ซิ่งซิ่ง
สมัยตะกี้จะกันยังสีไว้กันเลย
บ่ ตอนยังน้อยบ่มีรถจักรให้ขี่ซิ่งรถถีบอย่างเดียว
อย่าไปเหยียบมันวะ
รถถีบยังแตงนะ
ใส่น็อตกดไว้ยาวๆนะ
รถถีบอันนั้น
ปีนเขาอีก
เออ
ใช่แหกโค้งอยู่สามแยกคาวัดเนี่ยสี่แยก
อยู่ทางสนามกอล์ฟพุ่นติ
ใกล้แล้วสามกรอบ
ยังอยู่เชิง ทางงามๆมันบ่มักฟอร์ด
มันก็มากคือกันนั่นแหละ
ไปซื้อนี่ไปสนามกอล์ฟ อันนี้เอาไปนาไซทอง
ยื้ออยู่ทางถามกี่ว่า กูบดินเองตัวเองตอนใดไปเนี่ย
โอ้ตายเขาเป็นลักเอาเขาบ่ฮู้
คือว่าเขาหลัดมาก
เป็นหัวเอาฟังกับฟัง
สภาพทางพี่น้อง
ดินแห้งนะ
ถือว่าหนักหน่วง
ทางไปสวน ยามฝนแห้งบ่เว้าเลย
เป็นจะได้ทางดีบ่
ดีเบิด
ทางดีเบิด
ทดสอบ
ดีเบิดอีนี้อีหลอพี่น้อง
ของเรา
เหยียบบอกล่าแม็กเป็นมือสุดท้ายว่าจักมื้อนี้
แม่
เงินเปลี่ยนแม็กใหม่สิเลยโอ้ย
แม็ก เอาเลยเนาะสนาม
บาย
เปลี่ยนแม็กไว้ป้าไปกี้ไว้วายแม็กตัวนี้
ทางเข้าแล้วพี่น้อง
อันนี้กูเอารถจกมาจกเข้าไปเลยจังได๋ซ้ำนี่
ถือว่าทางก็ สมควรเนาะ
เอา
ดีสมควรพี่น้อง
ลายพี่ดินลายลาย
ดีสมควรเด้ฮอดแล้ว สถานที่
มันนอนอยู่ในประตู
พักเศร้า บ่อนพักผ่อนหย่อนอารมณ์
เนี่ยจะเคี้ยวง่ายมันจะ หวยจะ
มีหลายอย่าง
มันก็เริ่มงามขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้กูสิมาต่อน้ำใส่เขาโอเคแล้ว
กล้วย
ไฟมีหรือเปล่า
ไฟแสงตะเวน
มาเถอะ
ขาดแต่น้ำนี่
ไป
ไฟเรื่อยๆไว้นี่ ขาดแต่น้ำ
ว้าวหอแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่อุปกรณ์ก็ฮอดแล้วฮอดแล้ว ถือว่าสุดยอด ปลูกกล้วย เจาะน้ำบาดาล เอาสบายดี ฮอดแล้วพี่น้อง
เด้อพันเบ็ดเด้อ
ใส่ละน้อง
นี่น้อง
โอ้ นี่น้องพี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โตพี่เด้อเว้ย
เดี๋ยวได้เบิ่งน้องปลาด้วยพี่น้อง
โตพี่
นี
โตพี่เด้อเฮ้ย
่ ฮอดแล้วฮอดแล้ว
โตจะได้โตเอาเมืองบาทเนาะ
นี่ กล้วยก็มีพี่น้องเป็นสวนกล้วยเนาะสวนกล้วยแหละเพิ่นก็ อันเฮ็ดหนองปลาใส่น้ำมีทั้งกล้วยมีทั้งอันกกอิหยังกกหน่อไม้ กกไผ่กกไผ่กินหน่อ มีหลายอย่าง อันอิหยังก็ มะม่วงเนาะ ม่วงก็มี นี่กล้วย กล้วยกำลังปลูก ประมาณอีกปีหนึ่งน่าสิเห็นผลผลิตพี่น้อง เป็นแถว นี่นะ เพิ่นความบุกเบิก นายพรานของเราก็กำลังกาเกียม ຄືຊິໝານຢູ່ດອກມື້ນີ້ເນາະ.
ໂອ
ເຄ.
ຕຶກໄດ້ຢູ່ບໍ່ພໍ່ເຖົ້າ?
ໄດ້ເຫິງຕຶກໄດ້ແລ້ວ. ແລ້ວກໍຕົວກໍໄປເມື່ອກີ້ ກໍມາເມື່ອກີ້ເນາະ.
ໄຟໄໝ້ປ່າຄື ກວ້າງເຕີບໄດ້ດິນມັນນີ້ເນາະ 2 ໄຮ່ແມ່ນບໍ່ນີ້?
ມາແລ້ວ ໂອ້ ມາແລ້ວ.
ສຽບຂີ້ກະເດືອນຫວາ?
ແມ່ນໆ.
ເອົາ ລອງເບິ່ງ. ຊົງຄືຢູ່ດອກ ເພາະວ່າປາມັນຂຶ້ນເລີຍຢູ່. ເລິກເຕີບບໍ່? ທັງນ້ຳຢາກໜ້ອຍເນາະ ເອົານ້ຳມາໃສ່ອີກ ນ້ຳຂຸ່ນໄວ້. ເກົາເອີຍ ເກົາ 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 ຄືໃນໂຄສະນາວ່ານະ. ໂອ້ ມີແຕ່ຫູພີ່ເດັກ ນອນເວັນຄືຊິຄັກ. ຢູ່ກາງປ່າພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ວິວໂຄດດີ. ອ້າວ ມາແລ້ວ ເຄື່ອງດື່ມກັບແກ້ມ.
ເຫຍື່ອຄົນບໍ່ໄດ້ເຫຍື່ອເບັດ.
ອັນນີ້ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງຊຸດອຸປະກອນການຫາປາຂອງຂ້ອຍ ຂອງທີມງານຂ້ອຍ ມີແຕ່ພວກນຸ່ງເຄື່ອງງາມໆ ມີແຕ່ພວກນຸ່ງເຄື່ອງຂີ້ຮ້າຍມາ. <laughs> ໂອ້ ເອົາແລ້ວ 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 ຊົມບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກຳລັງແຫບຢ່າງດຸເດືອດ. ເອົາໄປເລັວ ດຶງໄປເລັວ ດຶງເລັວ ເລັວ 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 ນີ້ ໜຶ່ງໂຕ ໜຶ່ງໂຕ ຖືວ່າໄດ້ຢູ່ປະມານ 4 ໂລປາຍ. ເຈົ້າຂອງເພິ່ນໄດ໋ ເຈົ້າຂອງປາ ໜຶ່ງແຕ້ມພີ່ນ້ອງ. ດຽວຂໍອະນຸຍາດປົດເພິ່ນກ່ອນເນາະ. ໜຶ່ງແຕ້ມພີ່ນ້ອງ ໜຶ່ງແຕ້ມມາແລ້ວ. ໂອ້ ຕິດຕາມຕອນຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ ໂຕທີສອງຈະມາຫຼືບໍ່?
ເມື່ອກີ້ນີ້ທາງທ່ານໂຄວິດເພິ່ນກະເອົາໄປແລ້ວເນາະ ໜຶ່ງແຕ້ມ. ຄົນໝານເອົາກ່ອນໝູ່ກ່ອນກອງ. ນີ້ ກົກໄຜ່ກິນໜໍ່ກໍມີ. ຕອນນີ້ບັນດາທ່ານເພິ່ນກຳລັງຕັ້ງມົກຕັ້ງໃຈຕໍ່ການຫາປາ. ໃຜມີຕະຫຼາດກ້ວຍກໍຕິດຕໍ່ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຄາດວ່າປະມານ 2-3 ເດືອນນີ້ນະ ຊິເຫັນຜົນແລ້ວເນາະ. ຖືວ່າເຕັມສວນອາຍະເລີຍ. ເອົາ ມາອີກແລ້ວ ມາອີກແລ້ວ ມາອີກແລ້ວ. ດຶງແລ້ວ ດຶງແລ້ວ ດຶງແລ້ວ. ມາແລ້ວ ແຕ້ມທີສອງມາແລ້ວ. ໂຕນີ້ໜ້າຈະໄດ້ຢູ່ປະມານສ່ຳ 2 ໂລປາຍ. ໜ້ອຍກວ່າຜູ້ນັ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ ຜູ້ນັ້ນ 2 ໂລ 2 ໂລ ເອີຍ 3 ໂລ 5 ຜູ້ນັ້ນ ຜູ້ຫົວນ້ຳເຫຼືອມຈັກໜ່ອຍ. ໂຕທີສອງມາແລ້ວ. ທາງເຈົ້າຂອງຊ່ອງລູກຊາຍຫຼ້ານີ້ຄືຢາກຊິມິດໆເວີຍ.
ບໍ່ມີນະຢູ່
ທ່ານມີຕອດຊະ. ຄັນປາກິນກໍເອົາໄປກໍແລ້ວ ຈະໄປຕຶກຢູ່ວັນຫຍັງ. ອໍ ມັນຄືມີໃບໄມ້ນຳ. ອ້າວ ມາອີກແລ້ວ. ທາງນັ້ນກໍຍາດຊິງກັນແລ້ວນະ ແຕ່ຜູ້ດຽວກໍຍັງມິດຈີດີຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ແຕ້ມທີສາມມາແລ້ວ. ຍົນໄທໄດ້ເນາະ. ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ມາ ເຫັນບໍ່? ຕອນນີ້ດຸເດືອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຸເດືອດແລ້ວ ດຸເດືອດແລ້ວ. ເອົາລະ ນີ້ ໂອ້ໂຫ ເພິ່ນໝານກວ່າໝູ່ເວີຍທາງນັ້ນ. <laughs> ມີແຕ່ປານິນ ຄົນ ຂອງຄົນມັກປານິນເນາະ. ນີ້ມາອີກແລ້ວ ມາອີກແລ້ວ. ຖືວ່າ ໂອ້ ດຸເດືອດແຮງຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງ.
โอ้ สองสามโตพี่น้อง
ปลาเลย จับปลาเลย สิดีเด้อเจ้า
เอ้ย เจ้าของหนองเพิ่นถือว่าหมานพอสมควรเลย
งมมันไปก่อน
ทางช่องลูกชายหล้านี่อยากเป็นเงียบๆ เว้ย เป็นจั่งใด <laughs> หรือว่าซ่าแต่ซั่วเนาะ ได้แล้วมันใหญ่โลดนะ มาอีกแล้ว คนละ 3 แต้มนะพี่น้อง ผู้ใดสิเข้าเส้นชัยคนหลายกว่ากันเนาะ แต่ว่าทางฝ่ายเสื้อขาวเฮาก็ยังมิดซีดีคือเก่า <laughs> อายเขานั่นติหวา <laughs> ตอนนี้ถือว่าบรรยากาศอยากเป็นตึงๆ ขึงๆ จักหน่อยพี่น้อง ไผสิเอาก่อนกันตอนนี้เนาะ นั่น เห็นว่าบ่ปาก จั่งสิว่านอนหลับเพิ่นว่า ทางนี้ก็ถือว่า ทางนี้ถือว่าหยาดซิงกัน ทางนั้นก็ยังมิดซีดีคือเก่า <laughs> 4 แต้มแล้ว ทางนี้ 4 แต้มแล้ว 4 ต่อ 3 เนาะ ผู้นั้นก็ 0 ประตูพี่น้อง โอ้ หิ้วใส่ซั่วไปจังซี่บ่ โอ้ แก่สายยาง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ตอนนี้ เอาอีกแล้ว ตอนนี้ เจ้าของหนองเพิ่นถือว่ามาแฮงแซงหน้าพี่น้อง มานำหลังแต่ว่าหมานนะ ตอนนี้ 5 แต้มแล้ว ขึ้นนำใกล้อาดาด <laughs> นำห่างได้ใกล้อาดาด ทางนี้ถือว่ามิดจีดีล้นเติบเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ตอนนี้ได้โตแล้วนี่ หกโต เจ็ด
ໂຕແລ້ວ ໂຕ ແປດບໍ່?
ແປດແລ້ວເນາະ. ສະກໍ 35 350. ຊິລອງໄປຕຶກນຳເພິ່ນເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ວ່າເຮົາຊິໝານບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ. ນີ້ ເອົາພີ່ນ້ອງ ຊິລອງມັດເບັດກ່ອນ. ຊິລອງປະທະຝີມືກັບເພິ່ນເບິ່ງ ຕໍ່ເພິ່ນໄດ້ນີ້ ໃຫ້ເພິ່ນເອົາກ່ອນຈັກສີ່ຫ້າໂຕ ເຮົາຈັ່ງລົງນຳຫຼັງ. ເອົາພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ພະເອກຂອງງານກຳລັງຊິລົງ ພະເອກຂອງງານພວມຊິລົງ ລົງປຸບກະໝານປັບໂລດໄດ໋ນີ້. ໄປພີ່ນ້ອງເຮົາບັດນີ້ ກ້າວເຂົ້າສູ່ສັງວຽນເຮົາໄດ້ບັດນີ້.
ເຂົ້າສັງວຽນແລ້ວບໍ່?
ເຂົ້າສັງວຽນແລ້ວ. ໃສເຫຍື່ອເຮົາຢູ່ໃສ? ນີ້ຄືເບັດເຮົາ ເບັດເຮົາຄັນໄມ້ໄຜ່ ເຫຼົາເອົາເອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລິມິເຕັດອີດິຊັນໃນເບັດເຮົາກໍໄດ້ ຫາຢູ່ໃສບໍ່ມີ ຫາຊື້ບໍ່ມີ. ນີ້ວິທີສຽບເຫຍື່ອຂອງເຮົາ ເຫຍື່ອຂອງເຮົານີ້ຊິເປັນເຫຍື່ອຂີ້ກະເດືອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂອງເຮົາເປັນຂີ້ກະເດືອນ ແບບເຫຍື່ອພື້ນບ້ານ ເຖົ້າແກ່ບູຮານເພິ່ນຫາປາກໍໃຊ້ເຫຍື່ອອັນນີ້ແຫຼະ. ຄືປັດຈຸບັນນີ້ເພິ່ນຊິມີເຫຍື່ອແບບຫຼາຍແບບຫຼາຍສະໄຕພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຮົາເອກະລັກຄາວແຕ່ກີ້ ເຮົາຊິໃຊ້ເຫຍື່ອແຕ່ຄາວອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ເຮົາພາໃຊ້ເນາະ.
ປ່ອຍມັນຊະ ປ່ອຍມັນຊະ.
ເອົາ ບາດນີ້ເຮົາ ເກົາເອີຍ ເກົາ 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 ເກົາ.
ເປັນຈັ່ງໃດຂອງຂ້ອຍນີ້ຫະ? ໂອ້ຍ ບໍ່ໃຫ້ກຽດກັນຢູ່ບາດແຄມທ່າເລີຍເວີຍ. <laughs> ບໍ່ໃຫ້ກຽດຊື່ຊ່ອງຈັກຫຼີ. <laughs> ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ແຖມ ແຖມ ຟ້ອນສະເລີຍໂລດ ຈັງຫວະນີ້ນີ້ ຟ້ອນສະເລີຍໂລດ. ເບິ່ງເອົານີ້ ເບິ່ງເອົາບ້ານເມືອງ ບ້ານເມືອງ ເບິ່ງເອົາບ້ານເມືອງ. ໂອ້ໂຫ ໂອ້ຍ ບ້ານເມືອງເອີຍ. <laughs> ສີພັນດອນມາແລ້ວ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ. ມາແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ມາແລ້ວ. ແບບວ່າໃຫ້ເຂົາເອົາກ່ອນນະ ຕໍ່ເຂົາໂລດ. ເຮົາມານຳຫຼັງ ແຕ່ວ່າດັງກວ່ານະ. ໝານແລ້ວ ມານຳຫຼັງແຕ່ດັງກວ່າ ມັນກະຈັກຊິຈັ່ງໃດແລ້ວເນາະ ເຮັດໃຫ້ເຂົາຢາກອາຍອີກ. ຜູ້ໃດກ່ອນ ແຕ່ວ່າໄດ້ແລ້ວກະຢຸດໄປ ມັນກະຈັກຈັ່ງໃດແລ້ວຫະ. <laughs> ມວຍຕື່ນນ້ຳເພິ່ນ ມວຍຕື່ນນ້ຳເພິ່ນ ໄລ່ກ່ອນດອນແກ່ນຄືເຂົາວ່າຫັ້ນແຫຼະ ແບບວ່າງົວນ້ອຍກິນບັກບົກຄືເຂົາວ່າຫັ້ນນະ. ເນາະ ຂໍອະນຸຍາດປົດປາກ່ອນເດີ. ຟັງແຕ່ຊື່ຊ່ອງສີພັນດອນມັນກໍໝານແຫຼະນາ. ອ່ະ Let's go ເອົາໂຕທີສອງພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ
ຂີ່ລົດໄປຮັບເອົາໂລດນະ ສອນໄຊ
ໂຕທີສອງກຳລັງຊິມາ ໂຕທີສອງພວມຊິມາ. <laughs> ว่าขึ้นก็เบ็ดเลยเว้ย ท้าทายแท้ ท้าทายการจัดตั้งแท้ พี่น้อง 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 ไอ้ดอก เปิด เปิด เฮ้ย คนหมานน่ะนะ เฮ็ดจั่งใด๋ก็หมานเนาะ อย่าสิไปงึดแล้วนะ งึดผู้ขี้กระเดือนนำกัน หนองเดียวกันนี่นะ มันบ่กินนี่ <laughs> อุ้ย เอ้า อุ้ย ตายเลย ปล่อยไปสามตัวเลย โอ้ สามเลยดิ
ปล่อยสามเลยดิเพื่อน
ได้สองตัวก็พอแล้ว
พี่น้อง คลิปของเฮากะสิมีเพียงประมาณนี้เนาะ ได้มาเยี่ยมสวนทางอ้ายชายเพิ่น แล้วก็มาตึกเบ็ดหนองปลานี่ พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ทางคลิปน้องใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ช่องใหม่ ช่องสีพันดอน ฝากกดซับสไครบ์เนาะ พี่น้อง ไปก่อน บ๊ายบาย